พี่ว่าช่วงนี้คือระยะท้ายของอัลไซเมอร์ คือแม่เริ่มไม่ปฏิสัมพันธ์ละ เริ่มไม่คุยเป็นเรื่องเป็นราว ขอบคุณมากนะคะ ตรงตัวของชีวิตมันก็ปรับมาเยอะเนอะเพราะพี่เข้ามาตอนช่วงโควิด จากที่เคยทำออฟฟิศเยอะๆ มันก็ต้องมาเป็นแบบรีโมทแล้วก็ทำงานให้ได้ทุกที่ ถ้าเราเป็นคนต้องหาเงินต้องแยกกายหยาบกายละเอียดออกก่อนเลยนะ ถ้าเราต้องหาเงินเราต้องหาคนมาช่วยเราให้เราออกไปหาเงินได้ง่ายๆ เราจะมาคิดว่าเราเป็นคนจ้างเราเป็นคนให้เงินไม่ได้ เพราะเขาก็เสียสละเวลาส่วนตัวของเขามาอยู่กับเราเพื่อเลี้ยงชีพ เพราะฉะนั้นมันจะต้องกลืนกันไปให้ได้อะค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งสาว working woman ที่แน่นอนว่าชีวิตก่อนหน้านี้เนี่ย ทำงานเป็นผู้หญิงทำงานผู้หญิงเก่งอีกคนหนึ่งแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยน แล้วเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญซะด้วยนะครับคุณนกจุดเปลี่ยนในวันที่เริ่มเห็นความผิดปกติของคุณแม่ที่อยู่ในจุดหลังจากที่
ค่ะ
สูญเสียคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
ชีวิตในตอนที่คุณนกเป็น working woman ทำงานในตอนที่เรามีเป้าหมายสร้างอนาคตสร้างชีวิตของเราตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกตอนอยู่เมืองนอกเรียนจบเสร็จใช่ไหมคะ อยู่อังกฤษเราก็ plan ว่าเราจะทำงานที่นู่นใช้ชีวิตที่นู่น คุณพ่อก็มาป่วยก่อน เราก็ต้องเปลี่ยนแผนย้ายกลับมาเมืองไทย
คุณพ่อเป็นอะไรตอนนั้นคุณนก
เป็นมะเร็งลำไส้และต่อด้วยอัมพาตค่ะ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนแผนใหม่ ก็เสียใจตามลำพังไป แต่เราก็ต้องมา
สุดแล้วต้องยกเลิกทางนู้นทั้งหมดเลยและหันเหชีวิตมาดูแลคุณพ่อก่อนตอนนั้นคุณแม่เรายังไม่รู้ว่าอะไร
ยกเลิกหมดเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แม่ยังดีแข็งแรง จนกระทั่งวันหนึ่งที่พ่อเขาหลับไปในบ้าน เราก็บอกกลัวแม่เขาจะเสียใจ แม่เขาก็นิ่งเฉยๆไป แม่ก็ถามว่านี่เรามางานศพใคร ก็เริ่ม จุกๆนิดนึง อีกสักพักพอเช้ามาผ่านเตียงก็จะถามว่าแล้วเขาไปไหนอะคนเนี้ย เราก็จะต้องแบบอะไรกันวะเนี่ย แวะเวียนไปจับหัวซูโม่หนึ่งทีได้ไหม ตึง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  ลงตัวของชีวิตมันก็ปรับมาเยอะเนาะเพราะพี่เข้ามาตอนช่วงโควิด จากที่เคยทำออฟฟิศเยอะๆมันก็ต้องมาเป็นแบบรีโมทแล้วก็ทำงานให้ได้ทุกที่แล้วก็พยายาม organize ตัวเองเวลาตื่นเวลานอนก็เท่ากับว่าเราจะต้อง schedule เป๊ะอะพี่เป็นมนุษย์ schedule จริงๆนะคือทุกอย่างมันจะต้องแบบรู้ว่าวันหนึ่งจะทำอะไรแต่ละวันแต่ละวันล่วงหน้าอะไรเงี้ย ได้ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะโอ้ไม่มีเป็นเวลาเลยแล้วแต่ว่างานที่มีกี่โมงอย่างสมมติว่าวันนี้ลูกค้านัดบ่าย 2ใช่ป่ะตอนเช้าบางทีก็นั่งเคลียร์งานบนเตียงบางทีอยู่บนเตียงหลายชั่วโมงก็มีประชุมต่อก็มี เคลียร์สายอย่างนี้ก็มีไปเรื่อยๆแล้วเราก็ plan เอาคือเรารู้ว่าวันรุ่งขึ้นเราจะมีงานกี่โมงใช่ป่ะคืนก่อนหน้าเราก็มานั่งเคลียร์งานก่อนเท่าที่ได้ พี่ว่าช่วงนี้คือระยะท้ายของอัลไซเมอร์คือแม่เริ่มไม่ปฏิสัมพันธ์ละเริ่มไม่คุยเป็นเรื่องเป็นราวเริ่มนอนเยอะเริ่มงอแงเราก็จะไปตื่นตอนกลางคืน เมื่อก่อนมันเป็นห้องกินข้าวเราก็ต้องทุบตรงนี้สร้างใหม่เป็นเนี่ยเพื่อให้เป็นห้องที่เขาลงมานอนข้างล่างได้เดินมาง่ายๆทำกายภาพตรงนู้นกายภาพแล้วก็นอนตรงนี้แล้วพอพ่อไม่อยู่ก็เป็นแม่ต่อจำเป็นต้องเป็นกระจกไม่ต้องติดม่านคือมองต้องเห็นนะเขาต้องอยู่ในสายตาเราตลอดเวลา มองเห็นว่าอยู่ไหมกลิ้งเปล่าตกเตียงเปล่าหรือมีอะไรหรือเปล่าชักหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เตียงก็ไม่สูง
ไม่สูงเตี้ยมากต้องให้เตี้ยผ้ายางอ่ะปูด้วยเพราะบางทีกลางคืนเราไม่รู้นะว่าต่อให้ใส่แพมเพิร์สอ่ะ จะเยอะจะมากแค่ไหนถ้าเป็นกลางวันให้นอนตรงนู้นถ้าเป็นช่วงหัวค่ำก็เอามาไว้ตรงนี้
คุณนกครับในครอบครัวถึงเวลานั้นแน่นอนต้องมีการคุยกันแน่ๆคุณนกมี
ค่ะ พี่ชายค่ะ
พี่ชาย
ค่ะ
คุยกันยังไงบ้างตอนนั้น
คุยค่ะจับเข่าคุยเลยว่า ต้องมีคนหนึ่งออกมาดูแลแม่ก่อน
อืม
เพราะว่ามันจะมีเรื่องของอารมณ์ของโลกนี้ค่ะที่เขาจะเปลี่ยนไปเยอะถึงเยอะมากก็เลยคุยกันว่าให้พี่ชายอะทำงานไป ส่วนนกอะออกมาดูแลแม่คือการออืกมาดูแลแม่แม้ว่านกจะมีพี่เลี้ยงแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะพี่บอยว่าโรคเนี้ยมันอันตราย
อ ม
ต่อให้มีพี่เลี้ยง ก็ต้องดูแลเขาด้วยเพราะฉะนั้นต้องเป็นหนึ่งคนที่ออกมาดูทั้งแม่และพี่เลี้ยง
อา
ในช่วงแรกเราก็ต้องมาเป็นกลางให้ได้ระหว่างแม่กับพี่เลี้ยงอะเราก็ต้องมาคอยแบบตบปอบทั้งคู่ค่ะบางวันเขาก็บอกว่าพี่อยากลาออกแล้วพี่ทนไม่ไหวอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ
อืม อา
ใจเย็นๆคุยกันก่อนทำไมนะมีอะไรส่วนบางทีแม่ก็บอกแม่อยากตายอะไรเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าโอ๊ยตายแล้วเราก็บอกแม่อย่าเพิ่งตายอย่าเดี๋ยวเล่นไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยตายนะอะไรเงี้ยเราก็พูดกันขำๆไปอะค่ะ
อืม อืมอืม
ก็เป็นช่วงแบบปลอบประโลมกันไป
วันนี้จะมีเมนูมะม่วงที่ยายเคยกินจากว่าก็ทุกอย่างที่เคยเคี้ยว แล้วก็เอามาดัดแปลงเป็นอาหารปั่น
คือพออยู่บ้านยังไม่ทำงานมันมีเวลาสังเกต
ครับ
แล้วเรานกก็จะจดนะว่านี้อารมณ์เป็นยังไงอันนั้นเป็นยังไง
ว้าวนกละเอียดมากอืม
แล้วก็ดูว่ายังไงดูกระทั่งแบบสีอึอะค่ะ นกดูนะพอนกดูว่าถ้าสีอึแบบนี้แปลว่ามื้อก่อนหน้านี้คือกินดีถ้ามันลอยแปลว่าไฟเบอร์เยอะถ้ามันจมและอารมณ์เขาเป็นอีกแบบคือดูขนาดนี้เลยก็ต้องแบบพี่น้องปรับอาหารให้หน่อยเป็นเอานี้เอานี้เอานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
ดูกันถึงจุดนั้นเพราะว่าอาหารมีผลต่ออารมณ์สูงมาก
ม
กันสำลักค่ะวัยนี้เขากลืนอย่างเดียวเลยอะ ดูมันดูความดันเขา ก่อนหน้านี้สมมติแม่บอกแม่กินข้าวแล้วแล้วเราจะเอาตัวเราไปวัดว่าแม่ยังไม่ได้กินจะไปชักอารมณ์ใส่สีหน้าไม่ได้เรานั่นคือช่วงก่อนที่จะทำความเข้าใจโรคนะคะ
เออ ครับ
พอเข้าใจปุ๊บอ๋อแม่กินแล้ว
อืม
แล้วสักพักค่อยแบบเปลี่ยนเรื่องทำให้เขาเปลี่ยนอีกว่าอ๋อยังไม่ได้กินอะไรเงี้ยค่ะ
ทำให้การดูแลของคุณนกที่มีต่อคุณแม่ราบรื่นขึ้นสูงขึ้นรู้วิธี
สนุกขึ้น ใช่ ใช่ค่ะ
ในการจะรับมือมากขึ้น
ใช่ไม่เอาชนะแล้ว
เข้าใจทั้งโรคเข้าใจทั้งคุณแม่ที่เป็นผู้ป่วย
ใช่ค่ะใช่
ในการกระทำของผู้ป่วยที่เป็นสมองเสื่อมอะครับผมเขาไม่ได้มีเหตุและมีผลในการกระทำมากนะถ้าเรามีความคาดหวังว่าคุณแม่จะต้องแข็งแรง คุณแม่จะต้อง ดีตลอดไป มันก็จะยิ่งเพิ่มความเครียดให้กับผู้ดูแลครับ ถ้าเราเข้าใจว่าการดำเนินของโรคเนี่ยมันเป็นโรคที่ค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆ ไม่ได้หายขาด แต่ว่าการที่เราดูแลเนี่ยจะช่วยชะลอ การดำเนินของโรค และก็พยุงความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวันได้นานที่สุดนะครับ ก็จะทำให้ลดความเครียดในการดูแลได้มากขึ้นนะครับ
นวดพี่โมก่อน อึ๊บยายขยับก่อนยายไม่พอใจเหรอ เอามือนี่มาก่อนมา ปล่อยมือก่อนเก่งเก่งเก่งค่อยๆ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 เคยคุยกับคุณหมอคนหนึ่งเขาก็บอกเขาก็แนะนำว่า นวดได้ก็นวดคือเท้านวดไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเป็นพวกความดันอะไรเงี้ยแต่อย่างมือเนี่ยมันจะนวดเห็นปะคะจากนิ้วปกติมันจะเริ่มมีเกร็งแล้วพอวัยนี้ยิ่งเป็นอัลไซเมอร์เขาไม่ได้ออกกำลังกายเขาไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อเหมือนพวกเราปกติละ เนี่ย ขออีกข้างขออีกข้างขออีกข้างพี่โม มันจะกระจีใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่ถุงมือแล้วเนาะ
เออไม่ใส่เพราะว่าแต่ก็จิกนะตรงเนี้ยเป็นรอย
จิกจิกเนี่ยเมื่อกี้ยังจิกอยู่เลย แล้วก็ค่ารักษามูลค่า5 ล้านเหมาจ่ายแต่อันนั้นนะคะเอาจริงๆพี่ไม่เห็นว่าโควิดสำคัญกับพี่ในช่วงนั้นแต่ใจอ่ะมันเป็น priority ว่าแม่ทำยังไงก็ได้ที่เราจะต้องมีงานมี income แล้วเราก็ต้องมีไลฟ์สไตล์ที่อาบน้ำป้อนข้าวดูแลเขาได้ พี่ก็เลยรู้สึกว่าด้วยความที่เป็นคนทำงานอะเนาะทำงานอะไรมันก็ต้องทำได้อะ มัน balance ต้องใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
ทั้งที่มันเป็นงานที่นกไม่เคยคิดว่านกจะทำได้
ฮะ
กับตอนนี้มันเป็นงานที่รู้สึกว่านกจะไม่เลิกทำงานนี้ เพราะว่ามันเป็นงานที่ทำให้เราสามารถ manage ได้สมมติในตาราง1วันนะคะเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะนัดลูกค้าวันไหนอย่างนกทำงานอยู่สายประกันใช่ไหมคะนกจะมีวันนัดลูกค้า
ครับ อืม
ล่วงหน้านกจะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เวลานี้พรุ่งนี้เวลานี้วันละนึงเวลานี้
อืม
แล้วฉะนั้นถ้าวันนี้นัดบ่ายสามแปลว่านกตื่นเช้าขึ้นมาพาแม่อาบน้ำกินข้าวปั่นอาหารนั่งคุยได้นิดนึงแล้วก็ค่อยไปอาบน้ำจัดการตัวเองออกไปได้
อืม
ถ้าเป็นงานเดิมไม่มีทางค่ะพี่บอย
อ่า
ไม่มีทางต้องตื่นตีห้า
นี่เราจัดระบบต่างๆได้เลยจัดสรรเวลาได้เลยอ่าฮะ
ใช่ใช่
ผมว่าคุณนกน่าจะเป็นอีกหนึ่งทัศนคติที่ดีเลยในการว่าเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวเราก็ได้ในการจะดูแล คนที่ป่วย สามารถมีพี่เลี้ยงสามารถมีคนที่ดูแลใกล้ชิดได้
ค่ะ
อยากบอกตรงนี้ยังไงบ้างฮะ
ในมุมนกนะคะแยกก่อนว่าเรา handle ความเครียดได้เยอะแค่ไหนและเราเป็นคนต้องหาเงินหรือเปล่าถ้าเราเป็นคนต้องหาเงินต้องแยกกายหยาบกายละเอียดออกก่อนเลยนะ
อืม
<laughs> ถ้าเราต้องหาเงินเราต้องหาคนมาช่วยเรา ให้เราออกไปหาเงินได้ง่ายๆเราจะมาคิดว่าเราเป็นคนจ้างเราเป็นคนให้เงินไม่ได้เพราะเขาก็เสียสละเวลาส่วนตัวของเขามาอยู่กับเราเพื่อเลี้ยงชีพเพราะฉะนั้นมันจะต้องกลืนกันไปให้ได้อะค่ะเมื่อเขาเมตตากับพ่อแม่เราด้วยเราก็ต้องเมตตากับลูกเขาด้วยเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
แล้วเขาจะทำงานให้เราแบบเต็มที่สุดความสามารถ
ความเครียดที่เคยเกิดขึ้นกับเราก่อนหน้านี้ สลายไปแล้ว
มันสลายแต่มันผันไปเป็นการที่ว่าเราจะช่วยคนอื่นยังไงอย่างสมมติว่านกจะโพสต์เรื่องเกี่ยวกับแม่ลงบนเพจลงบน Facebook ส่วนตัว
อืม
แล้วกลายเป็นใครเขาเริ่มมีอาการของพ่อแม่เขาเป็นนะคะเขาก็จะทักมาขอปรึกษาหน่อยสิพี่อะไรเงี้ยแล้วบอกได้ก็ปรึกษาให้ไปถึงชื่อคุณหมอชื่อยาการรักษาการอย่างงู้นอย่างนี้แต่ก็จะเน้นทุกคนว่าเป็นไปได้อยู่กับเขาเยอะๆเลี่ยงการใช้ยาเถอะช่วงเวลาหนึ่งของนกหายไปเลยการดูแลพ่อแม่
อืม
เราก็เคยคิดนะว่ามันเกิดขึ้นกับเราได้ไงวะแล้วทำไมต้องเกิดขึ้นกับเราเกิดอย่างนี้ทำไมเราแบบเหมือนกับน้อยใจในแต่ละอย่างของชีวิตพอมันผ่านมาเรื่อยๆจนถึงวันเนี้ยที่20กว่าปีอะ
อืม อืม ครับ
เราเริ่มเห็นเพื่อนที่ไม่สามารถ handle อาการหลายๆอย่างของพ่อแม่ได้เราเริ่มเข้าใจว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับเราก่อนมันเพื่อให้เราแข็งแรงจนมา
อืม อืม
เป็นวิทยาทานแล้วก็แชร์กับคนอื่นได้ในวันนี้ นกไม่เคยเข้าใจเรื่องนี้เลยนะจนกระทั่งมันผ่านมาแล้วแล้วมองย้อนกลับไปว่าอ๋อมันจำเป็นต้องเกิดขึ้นกับเรา
อืม
ค่ะ
คุณนกจากที่ตอนแรกเลยหยุดการทำงานทั้งหมดเพื่อดูแลคุณแม่เนี่ยก็เริ่มที่จะกลับมาทำงานอีกครั้งแต่หางาน ที่มันสอดคล้องและเหมาะสม
อือหือ
ในการที่ดูแลคุณแม่ที่เป็นภาวะสมองเสื่อมได้เขาสามารถที่จะให้คำปรึกษาคำแนะนำแล้วก็มีความ ได้การเรียนรู้ในเรื่องนี้ด้วย
อืมอืมอืม
อืม
ในเรื่องของเนื้อเพลงเราก็ได้เนื้อเพลงที่ดูสนุกขึ้นแตกต่างแล้ว
อืม
ด้วยการที่ วิธีการเสาะหาอาชีพที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ตัวเองเผชิญอยู่
อืม
ถ้าเกิดว่าขึ้นพี่ว่าเปลี่ยนบีทให้มันแบบดูแบบกระฉับกระเฉงเร็วขึ้นนะคล้ายๆ
อืมอืม
slow rock อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่า
นะ ให้เข้าความเป็น working woman ของคุณนกหน่อยอืม
ด้วย
นกมองว่าโลกนี้มันเป็นโลกที่กำลังเปลี่ยน mother เป็น monster อันนั้นคือเรื่องที่หนึ่งบางคนก็บอกแม่เพ้อเจ้อแม่ฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยซึ่งเราบอกว่าเขาไม่ได้ฟุ้งซ่านพี่น้องพี่น้องคือแบบพี่ที่ดูแลนะคะแต่โลกของเขามันเป็นอย่างนี้โลกที่ในสมองเขาเราไม่รู้หรอกว่าน้ำส่วนไหนมันกดซ้ายหรือขวาแต่เขากำลังจะคิดในบางเรื่องที่มันไม่เคยเกิดขึ้นหรือเกิดไปแล้วในใจตอนฝันไม่รู้แต่ความซับซ้อนมันเป็นเรื่องของมันคือโลกแต่ละวันเราต้องมาลุ้นว่าเราจะเจอ
อืม
part ไหน
อืมอืม
ก็ต้องแบบแผ่เมตตาใจเย็นกับเขา ในช่วงเจอหนักเราก็จะพาเขาผ่อนคลายทั้งคู่พาไปนั่งรถพาไปเที่ยวพาไปเดินสวนสาธารณะ
อืม
แล้วคนเป็นอัลไซเมอร์ภาพข้างนอกมันคือคนปกติอะค่ะพี่บอย
ครับ
ซึ่งเวลาเขาเจอคนเขาจะทักทายกินข้าวยังทำอะไรทำนู่นยังแต่พอเขาอยู่คนเดียวเขาจะอยู่กับความคิดของตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วแหละว่านั้นแปลว่าต้องเอาออกนอกบ้าน
อ่า อืม
ต้องเอาไปให้เจอคนเยอะที่สุด
อื
ค่ะ
ม
ไปไหน ไป เป็นไงดูลำบากไหมทั้งหมาทั้งคน ลำบากกว่าคนปกติเยอะมากจะไปไหนก็ต้องเลือกต้องคิดต้อง plan แต่พี่ว่ามันสำคัญการเดินทางอะค่ะเพราะว่าเราทำงานหนักๆเนาะชีวิตเราก็จะไปโฟกัสที่งานแต่จริงๆอะชีวิตเรามีหลาย part มากแล้วทุกการเดินทางอะเราจะได้รู้อะไรบางอย่างที่มากขึ้นเช่นปัญหาเฉพาะหน้าบางอย่างเราก็มาแก้ได้ตอนเดินทางเนี่ยแหละที่อยู่บ้านคิดไม่ออกนะแต่พอมาเงี้ย ถ้าอยู่บ้านเขาก็จะนอนอยู่เฉยๆพี่น้องก็ทำอาหารให้ใช่ป่ะแต่ว่าโอกาสที่จะออกไปตากแดดเอาวิตามินเอาลมอ่ะมันน้อย มาตรงนี้มันยังได้บรรยากาศได้ลมอะไรเงี้ยค่ะพี่ว่ามันสำคัญ
คำแนะนำสำหรับผู้ดูแลเนี่ย ทั้งในเรื่องของสุขภาพ การเงิน การงาน แล้วก็สังคมครับ จริงๆมันมีทั้ง 4 ด้านเลยที่ประกอบเข้าด้วยกัน ทั้งในด้านสุขภาพผมอยากให้ผู้ดูแลเนี่ยดูแลตัวเองเป็นอย่างดี โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาผมนัดผู้ป่วยสมองเสื่อมมาที่ห้องตรวจผู้ป่วยนอกครับก็มักจะนัดผู้ดูแลมาด้วยเสมอ เพราะว่าจะได้มีการตรวจสุขภาพไถ่ถามถึงปัญหาสุขภาพ แล้วก็ไถ่ถามถึงความเครียดในการดูแลไปพร้อมๆกันนะครับ ก็จะมีคำพูดอยู่ว่าถ้าผู้ดูแลล้ม ผู้ป่วยก็ล้มไปเหมือนกัน ฉะนั้นการดูแลสุขภาพของผู้ดูแลครับจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ส่วนในเรื่องของการงาน การเงิน และก็สุขภาพครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งของผมเคยบอกว่าผู้ป่วยไม่ได้อยู่กับเราแล้ว มันก็เหมือนอีกครึ่งหนึ่งของเราหายไปเลย ผมเองก็ไม่อยากให้ผู้ดูแลครับ อยู่ในจุดที่เคว้งคว้างถึงจุดนั้น ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยก็ยังอยากให้มีการดำรงความสถานะทางสังคม มีการงาน มีสถานภาพทางการเงินที่ควบคู่ไปกับการดูแลถ้าเป็นไปได้ครับ เพราะว่า ในภายภาคหน้าผู้ป่วยไม่ได้อยู่กับเรา แต่ว่าเราเองครับก็ยังต้องดำเนินชีวิตต่อไปครับ
บางทีเราก็ต้องคิดนะคะว่าถ้าเราจะเป็นเมนหลักเราต้องเป็นคนที่มีความสุขก่อน ถ้าเราสุขไม่ได้เราไม่สามารถทำให้คนรอบข้างมีความสุขได้อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราอ่ะมันจะนำพาเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอมันไม่มีหรอกค่ะที่แบบถึงตรงนี้แล้วเลวลงมาขนาดเนี้ยมันแค่ว่าเราจะปรับทัศนคติยังไงพลิกมันขึ้นไปเรื่อยๆให้ได้แล้ววันหนึ่งเราจะรู้ว่าทำไมเรื่องแบบนี้จึงต้องเกิดขึ้นกับเรา ถ้าเราไม่ปรับทัศนคติโลกมันจะปรับเรา พี่ว่าอัลไซเมอร์ต้องลดความคาดหวังแล้วก็เพิ่มความเข้าใจ มนุษย์ทุกคนจะมีอีโก้เนาะว่าทำแบบนั้นสิทำแบบนี้ทำแบบโน้นทำแบบนั้นซึ่งมันทุกข์อ่ะพี่เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วถามว่าพี่ทุกข์ไหมพี่ก็ทุกข์ทุกข์มากแต่พอเราเรียนรู้มันไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ค่อยๆคลาย แล้วก็พอเราลดความคาดหวังได้แล้วอ่ะเราก็จะเข้าใจเขาขึ้นว่าอ๋อโรคมันเป็นแบบนี้
แล้วเราก็มีความสุขได้มากเพิ่มมากขึ้นด้วย
พี่ว่าเราลดอีโก้ได้ทุกอย่างง่ายขึ้น ให้ทำทุกวันอ่ะให้มันสวยงามเพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้โอกาสเดิมไหมเพราะโลกเนี้ยความร้ายกาจของมันก็เยอะเนาะ แต่ความน่ารักของมันก็คือมันอนุญาตให้ไปเที่ยวไหนมาไหนก็ได้โดยไม่มีเครื่องรั้งชีวิต โรคเนี้ยคือนอนหลับ แล้วไปเลย อาจจะไม่ตื่นเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราทะเลาะกันกับเขาอะแวดแวดแวดไว้อะพรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ขอโทษนะเพราะฉะนั้นอะแต่ละวัน24ชั่วโมงเอาให้ครบเอาให้ดีเอาให้จบ อย่างที่บอกค่ะพี่บอยว่าโรคเนี้ยมันอันตราย เราก็เคยคิดนะว่ามันเกิดขึ้นกับเราได้ไงวะแล้วทำไมต้องเกิดขึ้นกับเราเกิดอย่างนี้ทำไมเราแบบเหมือนกับน้อยใจในหลายๆอย่างของชีวิตพอมันผ่านมาเรื่อยๆจนถึงวันเนี้ยที่20กว่าปีอ่ะมันเพื่อให้เราแข็งแรงจนมา เป็นวิทยาทานแล้วก็แชร์กับคนอื่นได้ในวันเนี้ยนกไม่เคยเข้าใจเรื่องนี้เลยนะจนกระทั่งมันผ่านมาแล้วแล้วมองย้อนกลับไปว่าอ๋อมันจำเป็นต้องเกิดขึ้นกับเรา
ปรับมุมมองเปลี่ยนความคิดถอยออกมาดูยังเข้าใจ เรื่องที่แล้วก็แล้วไป วันนี้เข้าใจว่าไม่เหมือนเดิม ภาวะสมองเสื่อม เรารับรู้ได้และศึกษาหาความรู้เสริมคนดูแลอย่าเครียด ระวังจะเป็นผู้ป่วยเพิ่มอีกคน จากวันนั้น ถึงวันนี้7 ปีแล้วรณิดายังแน่แน่วและยังแจ๋วที่จะดูแลคุณแม่ พาดูทีวีออกกำลังกายไม่ให้มีโรคแทรกซ้อน เข้า มาแซงแถวอัลไซเมอร์คือโรคที่สอนให้เราเข้าใจโลก
โรคเนี้ยคือนอนหลับ แล้วไปเลยอาจจะไม่ตื่นเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราทะเลาะกันกับเขาอะพรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ขอโทษนะเพราะฉะนั้นอะแต่ละวัน24ชั่วโมงเอาให้ครบเอาให้ดีเอาให้จบ